โปสุภราแม่ทัพใหญ่ฝ่ายพม่า ยกทัพมาอยุธยาคงสุดฝืน ทัพใหม่หมายมุ่งทั้งช้างม้าปืน ผ่านพระอินทร์วัดพระแท่นมุ่งยังมา
พระยาพิชัยมีวีรกรรมที่ประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้ตอนหนึ่งว่า ครั้งถึงช่วงสิ้นฤดูฝนปีมะเสง ณ สมรภูมิบริเวณวัดเอกา พุทธศักราช 2316 โปสุพลาแม่ทัพพม่า ยกทัพหมายเข้าตีเมืองพิชัย ในการศึกครั้งนั้น พระยาพิชัยนำไพร่พลทหารพร้อมด้วยทหารคู่ใจเข้ายกทัพพม่า พระยาพิชัยจับดาบสองมือกวัดแกว่งต่อสู้ ออกไล่ฟันแทงพม่าอย่างชุลมุน จนเล่มหนึ่งหักคามือแต่ก็ยังสู้ต่ออย่างอาหารยิ่งนัก ทำให้กองทัพโปสุพลาแตกพ่ายกลับไป และสามารถป้องกันเมืองพิชัยเอาไว้ได้ จนได้รับสมญานามว่าพระยาพิชัยดาบหัก
ท่านเจ้าคุณขอรับ เพลานี้ทางด้านทิศเหนือของเมืองพิชัย ทัพหงสาวดีได้ยกมา หมายจะเข้าตียึดเมืองพิชัยหน้าด่าน ไว้เป็นที่มั่นปราการในศึกครั้งนี้ขอรับ
เราจะทำเยี่ยงไรกันดีขอรับ ท่านเจ้าคุณ
เพลานี้บ้านเมืองไม่มีความสงบ และชาวบ้านมีความหวาดกลัวต่อสงคราม ศัตรูของเราล้วนมีความเข้มแข็ง เพลานี้ข้าต้องการคนที่ไว้ใจได้ ต้องการคนเยี่ยงพวกเองมาช่วยกัน คนดีมีฝีมือแม้จะหายาก แต่คนดีมีจิตใจห้าวหาญเห็นแก่ความถูกต้อง หายากยิ่งกว่า การที่เราจะได้ชัยชนะนั้น พวกเราทุกคนต้องยึดถือคุณธรรม ความซื่อสัตย์ ความสามัคคี กตัญญูต่อแผ่นดินเกิด เมื่อนั้นเราถึงจะได้รับชัยชนะ หมื่นหานรงค์
ขอรับท่านเจ้าคุณ
เจ้าจงนำความจากข้าไปบอกแก่เหล่าทหารกล้าทั้งหลาย ว่าพวกเราทุกคนต้องยึดถือคุณธรรม ความซื่อสัตย์ และความสามัคคี กตัญญูรู้คุณต่อแผ่นดินเกิด และเราจะเอาชัยชนะในศึกครั้งนี้ให้จงได้
เดือนนี้ ปีมะเซ็ง ซึ่งตรงเพ็ง วัน อังคาร 2 3 1 6 จาน กองทัพพม่า ลุกราน ไทย เมืองเหนือ ซึ่งด่านหน้า มีพระยา นาม พิชัย กับนักรบคู่ใจ ใส คือหมื่น หานนรงค์ เสียสละ กตัญญู กล้าหาญสู้ แม้ชีพปลง ซื่อสัตย์ อย่างมั่นคง ด้วยซื่อตรงยงหยัด ยืน สองมือ ถือดาบฟัน ดาบหนึ่งนั้นเกินแข็ง คืน หักล้น ลงบนพื้น พระสุธาอย่างกล้า หาญ ยอดบุรุษ อุตรดิตถ์ สู้อามิตรพิชิต ชาญ แทนคุณ พระผู้บานผ่านพบเผ่า เจ้ากรุงธน นามทองดี ฟันขาว ได้คานกล่าวเกริก สกล ดาบหัก ปากใจคน ต้นแบบผู้ กู้ แผ่นดิน
ตลิ่งต่ำน้ำตื้นพื้นแข็ง นันทกาวุธควัดแกว่งแสงฉาย ทองดีถลำลื่นเหยียบพื้นทราย ดาบยันป้องกันกายในปฐพี ขยับร่างหลบเลี่ยงเบี่ยงเข้าใส่เป็นเหตุให้ดาบคู่ใจหักคาที่ บุญเกิดหันกลับฟันฉับพอดีสุดแรงมีพม่าตายวายชีวัน
ในวัยเยาว์ เขามีนามว่าจ้อย ชอบชกต่อยโลดโผนโจรทยา ชำนาญเชิงหมัดมวยถึงช่วยลุมสามลุมหนึ่ง ยังพากันล้มตึงเป็นที่ตะลึงอัศจรรย์ใจที่ตะลึงอัศจรรย์ใจ ได้เล่าเรียน อยู่วัดมหาธาตุเป็นโอกาส ให้ชุบชีวิตใหม่
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชุดการแสดงสดุดีวีรชนคนกล้าท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักจากนักศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ด้วยนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ Mini Light and Sound นะครับเพื่อสดุดีเทิดเกียรติท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับได้ให้เกียรตินะครับกับ ทีมนักแสดงนะครับได้ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับคณะนักแสดงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ด้วยนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านครับ